ไปเลย โอ้ย จะเปิดฝั่งนี้นะครับ ไอ้ เปิดข้างหน้าอีกป๊อป ไอ้ โอ้ฟรี เลยเลย อ้าวลุยแล้วลุยแล้ว โอ้
โอ้ ไปดูตอนเย็นๆเนาะ
สวัสดีนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผม มาดูรถเข็นข้าวหน่อยนะครับ โอ้คันนี้ ซิ่งมากนะครับ โอ้คันนี้ คันนี้ตานกนะครับ เอ็น ซี สิบเอ็ดนะครับผม โอ้ระบบเบรก ระบบเบรก อันนี้เบรกน้ำมันนะพี่ ดำไหมเนี่ย ไม่ได้เปิดตูด
เปิดลิ้น
อ๋อ เอา สุดยอดมากนะครับสวยมาก กระทะรุ่งทิพย์นะครับ
ในมือเรียงบางนาแล้วก็ทิ้งแก
กระทิงแดง โอ้บางนา
บางนานี่บางนาบางนา
โอ้บางนาก็มีนะครับคันนี้นะครับผม
ลงอย่างนี้เลยนะ
โอ้นี่ระบบเบรกน้ำมันนะครับ
ทางอะไรทางอะไร คนโคกรถไถทองคำ
อ่า
สายทางประจำประจำอันนี้กระทิงแดง
คันนี้หน่อยนะครับคันนี้กระทิงแดงนะครับผม
น่าจะเป็น double lock ไหม แมนบอลไหมนะ
อ่า double lock
double lock เนี่ยมีมีเซ็กเกอร์อยู่เนี่ย double lock
ความเร็วทำได้ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ <laughs> ขี้โม้นะสุทนเนี่ย โอ้อันนี้ซารี่แน่นหนามาก ขานคู่นะ งบงบเท่าไหร่นะพี่คันนึงเนี่ยคันนี้ทำซารี่อ่ะ
โอ้ตั้งนานแล้วครับน่าจะอยู่สัก เกือบเกือบสี่หมื่นเลย
เกือบเกือบสี่หมื่นแต่ว่าทำนานแล้วตอนเหล็กถูก
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ครับโอ้เผาลอยด้วย โอ้โหแน่นอนมากนะครับ สุดยอด ไปเลย โอ้ย อ่ากานกนะเป็นสี่สิบเอ็ด
จะชอบไหมพี่หนานกากเดียวอ่ะโอ้โหไม่ไม่พัง
สุดยอด อ่า ป่าเดี๋ยวเราไปเท ไปดูรถดำนะครับเอ้ยเปิดเปิดตูดเปิดปองเปิดปอง อ่า เรียงแถวหน้ากระดานนะครับ
เห็นไฮดรอลิกไหมเนี่ย
ฮะ
ไฮดรอลิกดำอยู่ข้างล่างน่ะ
อันนี้ดำเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไฮดรอลิกอะดำ
ลมลม
ไฮดรอลิกอยู่ข้างนี้
เปิดแล้ว ไปขวางเขา <laughs> ไปเปิดฝั่งนี้นะครับ ไอ้ แต่ละ อันนี้เหล็กรางหน้าซีนะครับ โอ้ยมีดิ้นด้วย เปิดข้างหน้าอีกป๊อป ไอ้ โอ้ฟรี เฮ้ยเฮ้ย อ้าวลุยแล้วลุยแล้ว โอ้ไปไปนะครับ <laughs> เฮ้ยรอยพญานาค โอ้ เอา โอ้ยรอยพญานาค <laughs> โอ้สุดยอดนะครับผม แรงจริงนะครับ <laughs> แต่ดูรอยพญานาค ยังไม่หมดนะครับ นี่จะมีปล่องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพี่เขาก็จะจะรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคันนี้รอ นี่นะครับผม มีปล่องนิดเดียวนะครับ ยังไม่ได้ดูราคาเลยนะวันนี้เท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวคอยดูคันต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลายๆคันนะครับ อ้าวนี่นะครับเอาข้าวลงหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวคอยดูคันต่อไปนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้ทีมงานของสุทนคนขี้โม้นะครับ อันนี้ขึ้นตาช่างสองคันได้ หกตันสามนะครับ อ่าหกตันสามนะครับสองคันนะครับผม โอ้ ดูสาวๆสักแป๊บ
นี่ก็แตกเข้าอ่ะ
ไป เดี๋ยวรอไปควักข้าวนะครับ ไอ้ มีแต่รถแบบนี้ทั้งนั้น
โอ้โหเยอะ
เราแทงข้าวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูราคาข้าวก่อน วันนี้ซื้อ เจ็ดพันห้านะครับผม โอ้ราคาข้าวขึ้นเยอะนะครับวันนี้ซื้อเจ็ดพันห้านะครับ แต่ว่าเป็นพวกจัดมินก็หกพันห้า โอ้ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
เจ็ดพันห้าต่อตันนะครับ นี่นะครับเสมียนน้องน่ารักมาก
เดี๋ยวไปถ่ายด้วยหน่อยเฮียเขารออยู่มั้ง
ฮะ
ไปถ่ายข้าวเหรอ เดี๋ยวไปเปล่าเฮียเขารออยู่นะนั่นน่ะ
ไป
ไอเท
มาลงสกายเลย ให้ผมเปิดเหรอ เขาเขาตีราคาหรือยัง ได้ได้เท่าไหร่ ตีราคายัง
ไอ้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยต้องถามไอ้นั่น
เปิดเลยใช่ไหมเนี่ย พี่ไปเปิดดิผมจะคอยดู
เอาแต่ไม่เปิดอ่ะ
ให้เปิด
หัวไง
กลัว นี่เขาเปิดคันนี้ เปิดหลังก่อนนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็จะมีน้องเสมียนมาตักข้าวนะครับ ไอสัตว์ในเลงแต่สาวๆ <laughs> แล้วทำไมอันนี้มาลงไกลเท่าล่ะ ทำไมอันนี้มาลงไกลพันอะไรอ่ะ ข้าวอะไรนะ อ๋อ อันพวกนี้ซื้ออยู่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อแพงแพงกว่าสองร้อย อ๋อมีหน้าเราถึงแยกมานะครับ เดี๋ยวขากลับขอขึ้นไปด้วยนะเนี่ย <laughs> ขากลับขอขึ้นไปด้วย
ไม่ไหวเดินไม่ไหวไกลนิด
โอ้โหเดินมานู่นนะครับนี่พี่สันวิ่งตามมานะครับ ขอขึ้นไปด้วย <laughs> จะขึ้นไปที่กับจักรยาน อันนี้แพงกว่าปกติสองร้อยนะครับ วันนี้ซื้อ ถ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้ออยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับแพงมาก ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับเวลาเปิดเข้า คอกสูงมากนะครับสูง นี่นะพี่สันยื่นมือไปก็ไม่ถึงนะครับ นี่ นี่นะครับผมจะเป็นตัวล็อกนะครับ ไปด้วย <laughs> ได้พี่เอไปกับคันนี้ เดี๋ยวผมจะไปกับคันนี้นะครับ ไปแล้วโอ้ ต้องให้พี่เอขับ <laughs> ไปเลย ขอขึ้นไปด้วยนะครับ เอา กระทิงแดงนะซุปเปอร์ เค เอส อันนี้คือหางขาวนะพี่นะก็ซุปเปอร์หางขาวถ้าเป็นเจ็ดสองก็จะหางแดงนะครับ โอ้วิ่งนิ่มมากนะครับ วิ่งไวมาก อ๋อขึ้นตาชั่งเลย เอ้ยเมื่อกี้ลงหกตัน สาม ลดน้ำหนักสองคันก็ ตันหกหกสิบนะครับ ก็เท่ากับว่า เท่าไหร่วันเนี้ยคิดไม่ออกนะบวกลบกันเอาเองเนาะสี่ตันกว่า ประมาณสี่ตันแปด ให้ดูเสมียนนะครับ <laughs> น้องเขาน่ารักมาก ไหนนะพี่เอนะ ไป โอเคครับผมจบภารกิจวันนี้ สำหรับวิดีโอชุดนี้จบมาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ